สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panudda by แม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนซื้อตู้เย็นใหม่ค่ะ ตู้เย็นตู้แช่แข็งนะคะ ขนาด สามร้อยสี่สิบเก้า ลิตรนะคะ เพื่อนใหญ่อลังการเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะเราก็จะได้แบบว่าทำของแล้วก็เก็บของได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แบบสะใจเลยค่ะ เพื่อนมีพื้นที่เก็บอย่างสบายเลยนะ แล้วเราก็จะมาบอกด้วยนะวันนี้นะ ใครที่เป็นแม่ค้าหน้าใหม่นะคะ ต้องการ คือมีต้นทุนน้อยใช่ไหมคะ เหมือนกับเราเนี่ยเรามีต้นทุนน้อยนะคะ จะทำยังไงจะเก็บของยังไง ตู้เย็นต้องแยกไหม อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ตู้เย็นต้องแยกไหม หรือว่า ต้องเช่าพื้นที่เก็บของแยกไหมนะคะ ซึ่งมีต้นทุนน้อยใช่ไหมคะเพื่อน ถ้าเราไปเช่าพื้นที่เขาอะในฝรั่งเศสอะไม่ใช่ถูกๆนะคะ ทุกคน มันแพงมากนะคะ ที่เราจะไปเช่ากาลาเช่าห้องเก็บของสำหรับคุณที่จะขายของ แล้วคุณเริ่มใหม่ๆเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะขายได้มากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง หรือเปล่าใช่ไหมคะ จะคุ้มไหมกับต้นทุนที่คุณต้องไปเช่าเขา เช่าที่เพื่อที่จะเก็บของนะคะ ทั้งที่คุณไม่ได้เป็นร้านอาหาร คุณต้องการที่จะขายตลาดนัดเหมือนกับเรา นะคะ อันนี้นะวันนี้นะเราก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่าเราใช้ตู้เย็นแบบไหน เก็บแยกยังไงนะคะ ที่บ้านนะคะว่าแยกโซนไหม ต้องแยกโซนไหม แยกตู้เย็นไหม ของเราของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดู แล้วก็เราทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าประหยัดต้นทุนไปก่อน เมื่อเราขายดีมากขึ้นเราค่อยเพิ่ม เพิ่มตู้เย็นได้นะ ตอนนี้ เราก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะว่าตู้เย็นที่เราใช้ที่บ้านเนี่ยเรามีอยู่แล้วไงสองตู้ ปกติส่วนตัวเราเองอ่ะเราต้องเราเป็นคนทำอาหารนะคะ ทุกคนเราเป็นคนทำอาหาร แล้วเมื่อก่อนนี้เราก็ทำขายก๊กก๊กแก๊กๆอยู่บ้านอยู่แล้วไงเราก็เลยจำเป็นต้องมีตู้แบบนี้อยู่แล้วนะเนี่ยอันนี้เป็นตู้แช่แข็ง เฉพาะตู้แช่แข็งเลยหนึ่งตู้นะ เป็นตู้ตั้งนะคะ เป็นแบบเปิดตู้เปิดประตูแบบแบบตั้งนะคะ แล้วอันที่ต่อไปตรงนู้นอ่ะ มันเป็นตู้ ธรรมดาและข้างล่างก็เป็นแช่แข็งเหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ
ก็จะพาเพื่อนดูตัวใหม่ที่ซื้อมาก่อนนะคะ ก็ใช้เป็นยี่ห้อเวลพูลนะคะ ตัวนี้นะคะ เราคิดว่าเรามั่นใจยี่ห้อนี้ก็เลยเอาตัวนี้แล้วเขาเอ่อที่ร้านมันมีแบบขนาดกว้างใหญ่เต็มแบบจุใจเรามากเลยนะคะ เพื่อนเป็นรุ่นใหม่ประหยัดไฟนะคะ แล้วก็ เอ่อพื้นที่ข้างในแบบกว้างขวางนะคะ ยาวแบบว่าสามารถใส่ตะกงตะกร้านะคะทำแหนมทำปอเปี๊ยะได้แบบสบายๆเลยค่ะ ขนาดของเขานะคะ เมื่อกี้นี้ข้างต้นนี้เอ่อบอกผิดไปนะคะ ก็ขนาด สาม ร้อยเก้าสิบสี่ ลิตรนะคะเพื่อนนะ ใส่ได้แบบว่าสะใจไปเลยค่ะ จะทำอะไร ก็เต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้นะ เราก็จะเพิ่มเมนูนะคะ ซื้อตู้เย็นอันนี้มานะคะ เพิ่มเพื่อที่จะทำเมนูเพิ่มนะคะ เมนูไทยๆนะคะ ขายให้กับฝรั่งนะคะ จะมีเมนูอะไรเพิ่มนั้นต้อง ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ ทุกคน แต่มีเพิ่มแน่นอนค่ะนะ เราก็เมื่อก่อนนี้แบบว่ามีสองตู้เก่าก็หายใจหายคอไม่ค่อยออก เพราะว่าจะทำทีละเยอะๆก็ทำไม่ได้นะคะเพื่อน แล้วมันทำให้เราเหนื่อยด้วย เราก็ต้องวิ่งซื้อของ ซึ่งมันกินค่าน้ำมันเรานะคะ เราต้องเดินเดินทางไปซื้อของที่จัง เอ่อ อำเภอ เอ่อ เมืองตูลงอะค่ะเพื่อนนะคะ ขออภัยนะคะ พูด เอ่อ ติดขัดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตู้เก่ากันเลยค่ะ
จะมีสองตู้นี้นะคะ อันนี้จะเป็นตู้แช่แข็ง อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นธรรมดานะคะ ตรงนั้นน่ะ ตู้เย็นธรรมดา แล้วก็ จะมีสองชั้น อันนี้ชั้นธรรมดา แล้วก็เป็นแช่แข็ง เมื่อก่อนนี้เรายังขายแรกๆ เรายังไม่จำเป็นต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมคะ เพราะเรามีตู้แช่แข็งอย่างขนาดใหญ่อยู่แล้วเนาะ นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ใบเมนูอาหารที่ร้านนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้เราก็มีตู้ ตู้ใหญ่อยู่แล้วนะ ที่บ้านเราจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไงนะคะ เพราะเราอยู่ไกล เรา เอ่อ เราต้อง ต้องมีตู้พวกนี้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนะ เราก็เลยเวลาเราเปิดร้านขายอาปอเต้เนี่ย ขายอาหาร ตามสั่งนะคะ เราก็สามารถใช้ของที่บ้านเราได้เลยเนาะ มีคนหลายคนที่ถามเรามานะ ต้องแยกไหมนู่นนี่นั่น เราก็บอกเราไม่ได้แยกนะ แต่เราแยกชั้นโซนนะ เวลาเรา เอ่อ แช่ ของสดสำหรับลูกค้าสำหรับเรานะ ของเรากินเองมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอกค่ะเพื่อนเราก็จัดโซนในตู้แค่นั้นเองนะ เนี่ยค่ะ ในตู้เย็นเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆอยู่แล้วไง เราก็จัดโซนได้ใช่ไหม นะคะ อ่า นี่นะคะ มีคนหลายคนถามเรามาก็เรามีทุนน้อยใช่ไหมคะทุกคน เรามีทุนน้อยเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่า เออ เออแยกเช่า เช่าห้องแยกไหมคะ เพื่อนๆเขาถามมาอย่างเงี้ยค่ะ เช่าห้องแยกไหมเพื่อที่จะเก็บของไว้ขายอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรามันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น เพราะเราไม่ได้มีเงินทุนเยอะขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าใครมีเงินทุนเยอะขนาดนั้นก็สามารถทำได้เลยนะคะ แยกไปเลยเช่าเลยค่ะนะ อ่า ของเราก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ
ตอนนี้ไอ้ตั้นก็กำลังแกะกล่องนะคะ ไอ้ตั้นสวัสดีครับยังลูก
สวัสดีครับ
ทำมือสวยๆด้วยดิ ไหว้สวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สิบเยี่ยแกะเลยลูกแกะเลยอะแกะเลยลูก แกะยัง แกะเร็วๆสิลูกอะ หนูมาแกะตรงนี้ก่อนสิลูก มามาช่วยกันแกะเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว ตั้นแกะช้าเนี่ยแม่ต้องช่วย เอาแกะเร็วๆเข้า แกะเลยลูกแกะ ดึงพลาสติกออกก่อนเร็ว
Congélateur.
อาเพอันนี้อาเพอาเพซูล่าอาเพอาเพ ลาซูลูลา แกะออกก่อนลูกอะ
Demain.
เออแกะข้างนอกออกก่อน
Demain.
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเปิดข้างในให้ดูนะคะ ก็จะมีกุญแจให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะก็ไว้ล็อกนะเผื่ออันตรายนะเด็กลงไปก็เดี๋ยวตายเลยนะคะ ทุกคนเนาะมันใหญ่จริงๆนะตู้เนี้ยแฟนเราบอกว่าโหนี่ใครตายเอาเอาใส่ไว้นี่คือแบบ ฆ่ากันตายใส่ไว้ไม่มีใครรู้เลยนะ อันนี้แบบว่าคุยกันเล่นๆนะคะ ทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ ข้างในเนาะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ฝาข้างบนเขานะคะ แล้วก็ข้างในข้างล่างก็จะมีตะกร้า นะคะ ไว้ให้เราใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตะกร้านะคะ จะมีสี่ตะกร้าค่ะ แล้วก็ มีคู่มืออะไรต่ออะไรนะคะ นี่นะ ก็นี่นะคะ ตะกร้าสามารถถอดออกได้ค่ะทุกคนนะ เรา ข้างบนนี้เราสามารถเอาใส่พวกเอ่อผักแช่แข็งอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ ข้างล่างเราก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะกว้างมากนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะหายใจหายคอออกแล้วนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เคยทำ กับตู้เก่าใช่ไหมคะ แช่ ตู้ตู้เย็นที่เรามีที่เราให้ดูให้เพื่อนๆดูไปข้างต้นแล้วนะ มันก็แบบว่า อึดอัดอาหารเพื่อนรู้สึกอึดอัดนะ พอเราเริ่มขายดีมากขึ้น เราก็ต้องแบบว่าอยากทำสต็อกให้มากขึ้นใช่ไหมเนี่ยค่ะ วันนี้นะเราก็ มารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ขนาดนะคะอย่างที่เราบอกไปแล้ว สามร้อยสี่สิบ กว่าลิตรนะคะ ขนาดแบบว่ากว้างขวางนะคะ เนี่ยสามารถใส่เอ่อ ถาดนะคะ ถาดที่เราใส่แหนมอะค่ะ ตะกร้าแหนม ตะกร้าเอ่อปอเปี๊ยะเนี่ยเป็นชั้นๆได้เลยนะคะ เราก็จะทำเมนูอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะเพื่อน คลิปนี้นะคะ เราก็จะลาไปก่อนนะคะเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ